นี่ครับ
ที่แรกเขาก็บ่ฮู้เนาะเขาคิดว่าเป็นของทางใส่นะ
ใส่ทุกคนเขามัดเข้าไปใส่เพื่อเขาเกี่ยวภาพเกี่ยวเพื่อใส่เพื่อ
ตายเขาบ่เอา ลงไปได้หันใจสะดอกผู้ใดลูกไผ่เฮาเอาโอ้มันก็มางานศพ
พ่อใหญ่หมอนนุ่มกว่า
ก็อันรัฐมนตรี นั่นน่ะ
แล้วเป็นหนุ่มก็พอยี่ยันผุนเด้ ไปหาแง่ไข่หมดแดงคักก็เสียงอีสานเอิ้นกันครับโคก
แล้วเกิดปีไหน
แล้วเกิด ปีใดก็ถามแล้วเบิ่งว่าข่อยบ่ฮู้ว่าเราเกิดปีใดดอก
เกิดรุ่นข่อยอยู่แล้ว เกิดปีไหน
ห่อข้าวต้มกันนะครับตักข้าวต้มใส่ครับ
เจ้าเกิดปีไหน
เจ้าเกิดปีใดไม่ใช่สาถาม
โอ้ยเกิดโดนเติบอยู่
โดนปันไหนยักษ์ปี
โดนก็เป็นน้องเจ้าอยู่นั่นล่ะเราบ่ได้ว่าเราเป็นพี่เจ้าดอก
แล้วเราเป็นพี่ข่อย ปีไหนอีหลี
เกิด87อ่ะ
ปีไหนอีหลี
เจ้าเกิด87ข่อยเกิด87
เราหูตะปี
แปด
เราหูแต่พศเกิดพศ87
ถ้าฉันเราเป็นพี่เจ้า
เป็นพี่
เป็นพี่
เป็นพี่ตัวแล้วเป็นพี่
ขนาดน่ะเจ้าผู้น้อย เจ้าเป็นน้องเพื่อนเจ้าว่าแต่เราสิเกิดรุ่นหลาย
บ่ข่อยว่า
ผู้น้อยซื่อๆข่อย
ผู้น้อยผู้น้อยห่างเกิดโดนวันทอ
นุ่มกว่า
ก็ต้องว่าไปบ้านเก่า
เขาให้ยังไงนี่ไม่ไงเลี้ยงบอก
แล้วเกิดความเถายัง
เก็บใส่ถิ่นใส่
ทิ้งได้บอก
ถิ่นใส่เลย
โอ้ขอให้พวกเป็นได้ไหมไง เห็นสิวะ
นั่นก็หัว
เว้ย
บ่ได้ติล่ะเฮาโตสิบ่หนักลูก
ถามเอาเลยไม่ไง เชื่อเดียว
เกิดเป็นพี่ปีนึงพอเถายันเป็นพี่
7 ปี
อ้าวอันเท่าไม่ใหญ่นึงอ่ะเฮ็ดซอยแม่เอ้าเที่ยวกันกับป้า
เกิดก่อน
เอามานั่งมันเก็บใส่เลย
ว้า
ใส่เออเก็บใส่ตังค์ละไม่ไงมึงไปใส่
ไม่ไงไปบ้านของกู
ไปบ้านของกู
ไปหยัง
ไปบ้านอายแล้ว
มีนี่ไหวไปบ้านโค้งโค้งไปหาพ่อยี่กุล
ไม่ไงบ่มีแห้ง
ฮะไปซื่อๆไปยาม
เทว่าแต่เราบ่มีแห้ง
ลูกชายเราก็มานอนน้ำ
ไปแน่ไปไปลงคลิปแน่
มาลูกของมาบ่ได้นอนเพื่อนน้ำมันยาตายแม่มันแนวเดียว เปล่าแย่ที่บ่ได้ไป
มาเฮ็ดไปนั่น เนี่ย
นั่งไปเด้อพี่น้องเอ้ย เอาว่า
นี่กับตำ
อ้าว มานี่เสร็จแล้ว นี่ครับกล้วย
อยากไปก็ต้องอยากตอบ
<laughs> ใบตาลอันนี้ใบตาลครับเนาะ ใบต้นตาลครับ ใบตาลครับ
ใบมะพร้าว
ใบพร้าวอ๋อ
ยอดมะพร้าว
ใบมะพร้าว
ขายดีได้ยังไง แต่ข้าวต้มมันเป็นคนก็ขายดีหรอก ข้าวต้มกันข้าวเนี่ยขายดีดี
มาทางนี้ยายฟ้องเอามานั่งนี่
ห่วยมันมีเกียงใส่
เป็นพวกยังดี
ใส่ซาไปเสีย
นั่งน้ำของไม่ยี่เสียก็ได้เขาก็ยกอันนี้ออก
มันเป็นพวกยังดีครับขายดีครับเป็นพวก
ห่อนเอาเลย เอา
ต้นละ3ละ4หีบไปหมด
ไปน้ำเป็นตะเดียดตัวเนี้ย
ไปนะ
อากาศมันจะบ่คือในบ้าน
เขาบ่มี
แม่น
บ้านมันฮ้อนอบอ้าว
บ่เขาสักผ้าอยู่
ไหน
บ่ปั่น
มันแดดดอก
เอาขี้คร้านปั่น
ทดเอาใส่คมมันละ
เอามือตักเอามันเลยโดน
2 ชั่วโมงก็คมแล้ว
คือว่าปันเหรอ
บ่ปั่นบ่มัก
ไปหน้าเขาก็รู้ว่าไปตั้งใจเฮ็ดแต่อย่างเดียวเขาก็กินเหล้าเป็น
ย่านมันหลอน บ่ได้ยองอ่ะ
แต่พอมันไปนั่งไป
เออเรา
เขา
เขา
เอ้ยเขาห้องบ่เป็นไปเดินนั่งเบิ่งไป